Let's come together to open the new era to eliminate all conflicts and differences. It's time for everyone to join hand in hand. At last, now the world beyond healing. It's time to change the world.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Reality ดาวแห่งความดี V-Star ซีซั่นที่สี่ กับตอนเวทีเยาวชน เวทีที่จะสร้างผู้นำต้นแบบในด้านศีลธรรมที่มีความรู้ความสามารถทางด้านภาษาที่จะนำไปสู่เวทีระดับโลกในครั้งที่แล้วเราก็ได้พาคุณผู้ชมไปพบกับบรรยากาศของการเวิร์กช็อปในค่ายกิจกรรมพัฒนาศักยภาพสู่ความเป็นผู้นำในโครงการ Change the World Speed Academy Camp ณ ศูนย์พัฒนาศักยภาพเยาวชนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
To happiness. From the inner to
การพูดที่ดีก็คือพอพูดประโยคแรกคนอยากจะฟังประโยคต่อไป เพราะฉะนั้นจะให้ทุกคนลองขึ้นมายืนพูดแล้วก็จะประเมินผลโดยรวมจะไม่ประเมินผลทีละคนเพราะว่า เพื่อเพื่อเวลานิดหนึ่ง
อ่าที่จริงผมก็ชื่อเจี้ยนหัวแซ่หว่องครับแต่แม่เขาแต่ ผมเปลี่ยนนะครับคือครูเขาชอบเรียกอะไรก็ไม่รู้ผมก็เลยเรียกง่ายๆอะครับผมก็ไม่อยากให้ทุกคนเครียดนะครับ ก็อยากไม่อยากให้ที่นี่มีแต่สีดำแล้วก็สีขาวมันก็ต้องมีสีแดงส้มเหลืองบ้างเพื่อให้ มัน มีความสุขนะครับก็ขอบคุณนะครับ
สำหรับในวันนี้เราก็มาเกาะติดสถานการณ์การประกวดผู้สุนทรพจน์เพื่อการเปลี่ยนแปลงโลกในรอบรองชนะเลิศว่าน้องๆคนไหนจะกล่าวสุนทรพจน์ได้โดนใจคุณผู้ชมและทางคณะกรรมการกันบ้างเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ป้ายนี้นะ โอเคผ่านเกณฑ์แล้ว ถ้าถ้าพี่ยังไม่ยกป้ายเนี้ยอย่าหยุดนะ เข้าใจป่ะอันนี้เข้าใจใช่ไหมเข้าใจใช่ป่ะ โอเคเข้าใจหากพูดเกินกว่าเวลาห้านาทีสี่สิบห้าวิถือว่าตกรอบ ก็คือพี่จะชูพี่ชูป้ายนี้ ปั๊บ อันนี้สำหรับไม่ใช่มหาลัยนะสำหรับน้องๆนะ มหาลัยแก่แล้วปิดหูไว้ เอ้ยพี่ขอไปอายุมากแล้ว ป้ายนี้คือห้านาทีคือเราควรจะหยุดได้แล้ว แต่เวลายังเดินต่อนะจนจะครบสี่สิบห้าวิห้านาทีสี่สิบห้าวินี่คือตกรอบเหมือนกัน
Let's come together to open the new era to eliminate all conflict and differences.
สวัสดีค่ะ ท่านประธานจัดงาน ท่านคณะกรรมการ ท่านผู้ดำเนินงาน พี่น้องเยาวชนผู้เปลี่ยนแปลงโลก เยาวชนเป็นกำลังสำคัญในการเปลี่ยนแปลงโลก และเป็นผู้นำสู่การเปลี่ยนแปลงในอนาคต ซึ่งในสังคมปัจจุบันหากเยาวชนได้รับการยอมรับและความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ ให้มีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาสังคม เยาวชนสามารถที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดี มีคุณภาพในวันข้างหน้าอย่างแน่นอน เรามาพร้อมใจกันเปิดโลกยุคใหม่กันเถิด เพื่อความแตกต่างและความขัดแย้งจะหมดไป ถึงเวลาที่พวกเราทุกคนจะต้องร่วมมือกันทำ ตอนนี้โลกเกินจะเยียวยาแล้ว ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงพลิกโลกแบบผู้รู้แจ้งที่ผ่านมา เพื่อให้ทันต่อกาลเวลาและการเห็นของเรา ก่อนที่จะลาจากโลกนี้ไป ทุกคนต้องร่วมมือกันพลิกโลกจากความมืดมาเป็นความสว่าง จากความทุกข์มาเป็นความสุข จากผู้ไม่รู้มาเป็นผู้รู้แจ้งกันเถิด สังคมไทยเปลี่ยนแปลงไปมาก ดังจะเห็นได้จากข่าวในหนังสือพิมพ์ วิทยุ โทรทัศน์ ข่าวการฉกชิง วิ่งราว ปล้นฆ่า ข่มขืน ชู้สาว เป็นต้น จากการวิเคราะห์สาเหตุเกิดจากความยากจน ขาดคุณธรรม จริยธรรม ขาดจิตสำนึกในความเป็นคนดี เห็นแก่ตัว มีกิเลสหนา มีการแข่งขันชิงดีชิงเด่น เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว ไม่รู้จักความพอดี ไม่เกรงกลัวต่อบาป งมงายกับอบายมุขและสิ่งเสพติด การที่เยาวชนดำรงตนในสังคมได้อย่างปลอดภัย มีชีวิตที่สงบสุข ต้องมีความรู้ทางทางโลกและทางธรรม ความรู้ทางโลกเป็นความรู้ด้านสติปัญญานำมาประกอบอาชีพ เพื่อเลี้ยงตนเองและสังคม ให้ได้รับความสะดวกสบาย ส่วนความรู้ทางธรรม เกี่ยวกับจิตใจ เป็นผู้ที่มีคุณธรรม จริยธรรม มีความประพฤติที่ดีทั้งกาย วาจา ใจ หากมีความรู้ทางโลกอย่างเดียว แต่ไม่มีความรู้ทางธรรม ก็จักนำชีวิตไปทางที่ผิดได้ หรือมีความรู้ทางธรรมอย่างเดียว แต่ไม่มีความรู้ทางโลก ก็ไม่สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุข เพราะไม่สามารถรู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมของพวกมิจฉาชีพที่แฝงตัวมาในรูปแบบต่างๆ การที่เยาวชนจะเป็นบุคคลที่สมบูรณ์ดำรงตนในสังคมได้อย่างมีความสุข ต้องศึกษาหาความรู้และมีคุณธรรมประจำใจ หากคุณยึดมั่นในหลักธรรมหิริโอตตัปปะ สังคมก็จะไม่วุ่นวาย เพราะหิริทำให้ละอายใจในการกระทำบาป ส่วนโอตตัปปะทำให้เกรงกลัวต่อผลของการกระทำบาป การกระทำผิดในสังคมก็จะไม่เกิดขึ้น เมื่อเกิดความละอายก็ไม่กล้ากระทำ สังคมก็จะมีแต่สันติสุข ประเทศจะพัฒนาได้ก้าวไกล เพราะทุกคนในชาติมีความรู้คู่คุณธรรม ความอ่อนแอในเชิงวัฒนธรรม และวิถีชีวิตแบบไทย อันเนื่องมาจากชีวิตครอบครัว ลักษณะสังคมไทยเปลี่ยนไปมาก พ่อแม่ไม่มีเวลาสั่งสอนอบรมลูก ทำให้ขาดจุดยืน ขาดความมั่นใจ ขาดการใคร่ครวญและรับหรือไม่รับสิ่งต่างๆ ที่เข้ามากระทบได้ง่าย เกิดความสับสนในการดำรงชีวิตแบบไทย ที่เหมาะสมถึงสภาพปัจจุบัน เยาวชนจำนวนไม่น้อย เห่อเหิม ฟุ่มเฟือย หนักไม่เอา เบาไม่สู้ หลงวัตถุ หลงเงินตรา ก่อปัญหาให้ตัวเองและสังคม ความว้าเหว่เปล่าเปลี่ยว สับสน วุ่นวาย ทางสภาพครอบครัว สภาพสังคมที่สับสน สภาพการแข่งขัน สภาพชิงดีชิงเด่น เอารัดเอาเปรียบ การนำเอาหลักธรรมทางศาสนาประยุกต์เข้ากับการดำรงชีวิตในปัจจุบัน ควบคู่กับการสร้างคุณภาพชีวิตครอบครัวผู้เป็นประชากรใหม่ของสังคมในยุคต่อๆไป โดยสถาบันครอบครัวมีอิทธิพลต่อเยาวชนเป็นอย่างยิ่ง เพราะเป็นสถาบันแรกที่ให้การอบรมทางด้านจิตใจ ให้ความรัก ความอบอุ่น เอาใจใส่ดูแล ทนุถนอม ปกครองดูแลอย่างถูกต้อง แล้วก็จะสามารถให้เยาวชนเป็นบุคคลที่มีคุณภาพและคุณธรรมได้อย่างแน่นอน เรามาพร้อมใจกันเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้กันเถิด V-star เปลี่ยนแปลงโลก
โอ้โห เก่งจริงๆเลยนะคะน้องเนวดี เห็นตัวเล็กๆอย่างนี้ แต่พลังเหลือล้นจริงๆเลยนะคะ ออกเสียงควบกล้ำ รอเรือ ลอลิงได้ชัดเจนทีเดียวนะคะ นี่แค่รุ่นประถมศึกษาเองนะคะคุณผู้ชม ยังพูดได้ฉะฉานและมั่นใจขนาดนี้ อย่างนี้เห็นทีเราต้องลองไปดูน้องๆฝั่งมัธยมต้นกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าจะมีใครกันบ้าง และฝีปากลีลาท่าทางสู้น้องๆได้หรือเปล่า
เข้ามาคล้องใจ คุณวรฤทธิ์จะเร่งพิชิตเรื่องยอดขายต้องรีบต้องไปให้ทันการ
กราบนมัสการพระอาจารย์ ที่เคารพอย่างสูง เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน และสวัสดีเด็กดี V-star ผู้ร่วมอุดมการณ์ Change the World ทุกท่านครับ หมึกชั้นดีเพียงหยดเดียว ย่อมสามารถทำให้กระดาษทั้งใบ สวยงามได้ฉันใด คนดีเพียงหนึ่งคน สามารถทำให้โลกนี้ เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างสวยสดงดงามฉันนั้น เคยสงสัยไหมครับว่า สันติภาพที่แท้จริงนั้นอยู่ณที่ไหน รู้สึกเหนื่อยบ้างไหม กับการแสวงหาความสุขที่แท้จริง ตั้งแต่อดีตกาล มนุษย์ทุกคนต่างรู้จักวิธีการ ที่จะทำให้ชีวิตของตนเองมีความสุข ซึ่งหลายคนต่างก็มีแนวคิดที่แตกต่างกันออกไป บ้างก็กล่าวว่าความสุขนั้นเกิดจากการที่เราได้ทำในสิ่งที่เรารัก หรือ บ้างก็กล่าวว่าความสุขนั้นเกิดจากการที่เราได้ครอบครองในบางสิ่งที่เราอยากได้ เมื่อเวลาผ่านไป ความคิดก็เริ่มมีจำนวนที่มากขึ้น ดังนั้น มนุษย์ทุกคนจึงเลือก ที่จะใช้ชีวิตของตนเองไปตามความคิดของตนเอง จนเกิดความขัดแย้งในด้านการคิด เกิดโศกนาฏกรรม ที่มีการสูญเสียเลือดเนื้อกันอย่างมากมาย ซึ่งปัญหาเหล่านี้ ก็มีให้เห็นเรื่อยมาจนถึงยุคปัจจุบัน เมื่อ สองพันหกร้อย ปีที่ผ่านมา ได้มีมหาบุรุษผู้เรืองปัญญาผู้หนึ่ง ได้ละทิ้งความสุขสบายส่วนตัว ออกแสวงหาวิธีการที่จะที่จะนำพาตนเอง และผู้อื่นไปสู่ความสุขและสันติภาพอันเป็นนิรันดร์ ซึ่งพวกเราทุกคนต่างรู้จักท่านดีในนามของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงค้นพบวิธีการสร้างความสุข และสันติภาพอันเป็นนิรันดร์จากการตรัสรู้ธรรมของพระองค์เองว่า ความสุขและสันติภาพนั้นไม่ได้เริ่มต้นจากที่อื่นใดเลย เพียงแต่มันได้เริ่มต้นจากการแก้ไขต้นเหตุแห่งปัญหาทั้งปวง คือความโลภ ความโกรธ ความหลง ภายในใจของคนเรา ซึ่งพระองค์นั้นได้ทรงเริ่มต้นจากการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ ภายในใจของตนเองจนหมดสิ้นไป และยังให้ทรงสั่งสอนให้แก่เหล่าปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ภิกษุหกสิบรูป พระอรหันต์ขีณาสพ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ และพุทธศาสนิกชนอีกจำนวนมากมายนับไม่ถ้วน ซึ่งการสอนของพระองค์นี้มีผลทำให้ผู้คนมากมายต่างรู้จักกับคำว่าความสุขและสันติภาพที่แท้จริง ซึ่งผู้คนในยุคนั้นต่างก็มีความรักใคร่ปองดองกัน มีความเข้าใจซึ่งกันและกัน มีจิตใจที่เมตตากรุณาปราณีต่อกัน ซึ่งโลกในยุคนั้นก็มีความงดงามที่ไม่แตกต่างอะไรเลย กับสวงสวรรค์อันเรืองรอง บัดนี้ โลกที่แสนศิวิไล โลกที่งดงามดังสวงสวรรค์ โลกที่มีแต่ความรัก ความเข้าใจ ความอิสระเสรีภาพ กำลังจะฟื้นฟูหวนกลับคืนมาอีกหนึ่งครั้งแล้ว ถึงเวลาแล้วที่พวกเราทุกคนจะมาผนึกกำลังกัน เปลี่ยนแปลงพัฒนานิสัยของตนเอง เพื่อสร้างสันติสุขภายในใจ เพื่อแล้วขยายผลสู่สิ่งแวดล้อมภายนอก โดยการฝึกความมีวินัย ความเคารพ ความอดทน เพื่อพิชิตความโลภ ความโกรธ และความหลง หลับตาเบาๆ ผ่อนคลายสบายๆ ตั้งจิตให้มั่นไว้ที่ศูนย์กลางกาย เพื่อสร้างความสุขให้เกิดขึ้นในใจของเรา เปลี่ยนความคิด คำพูด การกระทำ ให้ไปในเชิงบวก และดำเนินชีวิตต่อไปบนวิถีแห่งความถูกต้อง แล้วขยายส่งความสุขนี้ให้กับบุคคลรอบข้างของเรา ชุมชนของเรา สังคมของเรา ประเทศชาติของเรา หากกระแสความสุขนี้แผ่ไปได้ไกลเท่าไหร่ สันติภาพ ความรัก ความงดงาม ก็จะแผ่แผ่ไปได้ไกลได้เท่านั้น หากลองคิดดูสิครับว่า หากความสุขนี้แผ่ขยายไปถึงจักรวาลอันกว้างใหญ่ของเรา จักรวาลนี้ก็จะกลายเป็นจักรวาลแก้วที่มีแต่ความศิวิไล มีความงดงามไม่ต่างอะไรเลยจากสวงสวรรค์เลยทีเดียว การเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้มิได้เริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงทางการศึกษา การเมืองการปกครอง ทางเศรษฐกิจ หรือการเปลี่ยนแปลงทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพียงแต่การเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้ เริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงทางจิตใจของผู้คน โดยเริ่มจากตัวเรา เปลี่ยนจากลบให้กลายเป็นบวก เปลี่ยนจากผิดให้กลายเป็นถูก เปลี่ยนจากมืดให้กลายเป็นความสว่าง เปลี่ยนจากผู้ที่ไม่รู้มาเป็นผู้ที่รู้แจ้งกันเถิด อิโชนิเซไคโอไคโย V-star เปลี่ยนแปลงโลก
สุดยอดไปเลยนะคะน้องกัน สงสัยตอนอยู่ในค่ายพัฒนาศักยภาพจะเก็บเกี่ยวความรู้จากการเวิร์กช็อปมาเต็มที่เลยนะคะเนี่ย คุณผู้ชมคะ เห็นแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างคะ กับลีลาท่าทางการพูดสุนทรพจน์ของน้องกัน จากโรงเรียนตะวันชัย ขวัญใจของเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในค่าย ที่สามารถเรียกเสียงฮือฮาและเสียงปรบมือดังได้ทั่วห้องกันเลยทีเดียว คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เราตัดภาพไปที่การแข่งขันในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และอุดมศึกษากันบ้างดีกว่าค่ะ เพราะทางทีมงานแอบกระซิบมาว่า น้องๆแต่ละคนนั้นฝีปากเชื่อดเฉือนไม่มีใครยอมใครเลยทีเดียว อุ๊ย ช้าไม่ได้แล้วนะคะ ไปชมดีกว่าค่ะ
ก็ต่างกันไปตามเส้นทาง ผ่านนานปีเด็กชาย
นมัสการพระอาจารย์ ท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กระผมนายภัทรกิจเฉลิมไทย นักเรียนโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา แสดงสุนทรพจน์ในหัวข้อ สมาธินำไปสู่ความสุขเพื่อการเปลี่ยนแปลง ใจสะอาด ใจสว่าง ใจสงบ ถ้ามีครบควรเรียกมนุษย์สา เพราะทำถูกพูดถูกทุกเวลา เปรมปรีดาคืนวันสุขสันต์จริง ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ธรรมชาติให้ได้แค่พรสวรรค์ แต่พรแสวงเป็นหน้าที่ของมนุษย์ที่จะต้องสร้างขึ้นเอง ธรรมชาติให้ได้แค่มโนวิญญาณ แต่มโนธรรมเป็นเรื่องที่มนุษย์จะต้องสร้างขึ้นเอง และธรรมชาติให้ได้แค่สองมือ แต่การใช้สองมือสร้างความสุข ก็เป็นเรื่องที่มนุษย์จะต้องสร้างขึ้นเองเช่นกัน ทุกชีวิตบนโลกใบนี้ต้องการความสุข และกำลังแสวงหาความสุข ซึ่งก็หมายรวมทั้งความสุขทางกาย และความสุขใจ ทุกคน ทุกชีวิต ไม่ว่าจะเพศใดวัยใด หรือแม้กระทั่งสัตว์ ก็แสวงหาความสุขด้วยกันทั้งนั้น มนุษย์จึงได้ค้นคว้าหาเส้นทางในการดำเนินชีวิตหลากหลายรูปแบบ ซึ่งก็มีเป้าหมายอย่างเดียวกันคือ เพื่อความสุข ทุกคนคิดจะที่จะเปลี่ยนแปลงโลก แต่ไม่มีใครคิดเปลี่ยนแปลงตนเองเพื่อโลก ดังนั้นเรามาพร้อมใจกันเปิดโลกยุคใหม่ เพื่อขจัดความแตกต่างและความขัดแย้งให้สิ้นไป ถึงเวลาที่พวกเราทุกคนจะต้องร่วมมือกันทำ ตอนนี้โลกมีสภาพเกินเยียวยาแล้ว ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงพลิกโลก ทุกคนต้องช่วยกัน พลิกโลกจากความมืด มาสู่ความสว่าง จากความทุกข์กลายมาเป็นความสุข โดยปกติเรามักดิ้นรนหนีให้พ้นทุกข์ แต่การที่เราทุกข์ล้วนเกิดมาจากกิเลสตัณหาภายในจิตใจ ที่มีอยู่อย่างไร้ขีดจำกัด และยากที่จะประมาณได้ เพราะฉะนั้นเรามาร่วมใจกัน เปลี่ยนแปลงตนเองเพื่อโลก ด้วยการหลับตาเบาๆ ผ่อนคลาย สบาย แล้วมองลึกลงไปสู่ภายใน หยุดใจนิ่งๆ ไว้ที่บริเวณศูนย์กลางกาย ที่ตั้งแห่งจิตถาวร ที่นำไปสู่กระบวนการคิดใหม่ ทำใหม่ พูดใหม่ เพื่อเป็นเยี่ยงอย่างแก่บุคคลรอบข้าง สังคม และเยาวชนรุ่นหลัง ซึ่งถือเป็นแกนนำหลักสำคัญ ที่จะช่วยผลักดันให้โลกเปลี่ยนแปลง ทุกท่านครับ หากเราลงมือทำในวันนี้ ผลก็จะเกิดในวันนี้ หากเราลงมือทำในวันพรุ่งนี้ ผลก็จะเริ่มเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ แต่หากเราลงลงมือทำในอีก หนึ่งพัน ปีข้างหน้า ผลก็จะเริ่มเกิดขึ้นในอีก หนึ่งพัน ปีข้างหน้า เราจะเห็นได้ว่าการมีชีวิตที่อยู่ดีสำหรับมนุษย์ทุกคนหมายถึง เราต้องรักษาจิตใจภายในให้เป็นปกติสุข ไม่ว่าปัจจัยภายนอกจะเป็นอย่างไร ไม่ว่าจะมีอุปสรรค จะมีทุกข์มากขนาดไหน เราต้องศรัทธาและเชื่อมั่นในการทำความดี ตอนเราเกิด เราร้องไห้ในขณะที่คนอื่นยิ้มระรื่น ตอนเราตาย เราต้องยิ้มระรื่น โดยที่คนอื่นร้องไห้ ศีลธรรมเลว คนก็ได้กลายเป็นผี หาความดีไม่ประจักษ์สักเส้นขน ศีลธรรมดี ผีก็ได้กลายเป็นคน ที่เลิศล้นภูมิใจไหว้ตัวเอง ศีลธรรมต่ำเปลี่ยนคนจนคล้ายสัตว์ จะกินกัดโกงกันขมันเขม้ง ศีลธรรมสูงคนสดใสไม่อลเวง ล้วนยำเกรงกันและกัน ฉันเพื่อนตาย ศีลธรรมนี้ทุกวันมันตายซาก คนมีปากก็ไม่พล่ามศีลธรรมหาย ศีลธรรมกลับมาเมื่อไหร่ทั้งใจกาย คนจะหายจากทุกข์เป็นสุขเอง
เยี่ยมไปเลยค่ะ น้องภัทรกิจ แบบนี้ต้องรอลุ้นกันแล้วนะคะ ว่าจะเอาชนะใจคณะกรรมการ และเข้ารอบต่อไปได้หรือเปล่า
กับเรียนท่านคณะกรรมการ คุณครูที่เคารพทุกท่าน สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆ ผู้เป็นบุคคลสำคัญในการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ กระผมนายพีรพงษ์พันทอง นักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหง วันนี้จะได้มากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อเรื่อง สุขจริงหนอเมื่อผองเราเข้าถึงธรรม ในสภาพปัญหาสังคมโลกในปัจจุบันนี้ ทุกท่านก็เห็นแล้วว่า เกิดการเปลี่ยนแปลงจากยุคอดีตมามากมายขนาดไหน เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วกระทันหัน ไม่อาจตั้งตัวได้ ภัยธรรมชาติ ปัญหาการเมือง ภัยศาสนา ทุกๆอย่างต่างถาโถมเข้ามา เราผู้เป็นมวลมนุษยชาติ ไม่อาจตั้งตัวได้ทัน ทุกท่านครับ ภัยเหล่านั้นเริ่มจากจุดเล็กๆเมื่อมีปัญหาที่ครอบครัว เป็นชุมชน จนขยายเป็นวงกว้าง สู่ระดับโลก มันไม่น่าเชื่อเลยว่า จุดเล็กๆเริ่มที่ใจ แล้วเป็นใหญ่ถึงระดับชาติได้ ปัญหาอยู่ที่ใจมนุษย์เพียงคนคนเดียว แต่เมื่อมนุษย์ทุกๆคน มีปัญหาที่ใจแล้ว ปัญหาก็ขยาย ชาติต่างๆมากมาย มีปัญหากันเกิดขึ้น ปัญหาการเมือง เกิดสงครามละกลางเมือง สงครามล่าอาณานิคม ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ใหญ่หนอเพื่อนมนุษย์ทำเช่นนี้ ทำยังกะไม่ใช่คน ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นแล้ว ใหญ่เล่าผองเรายังอยู่เฉย ยังดูด้วยความสบายตา ดำเนินชีวิตไปอย่างสบายใจ ไม่มีความสะกิดใจเลยว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนั้น มันใกล้เข้ามาหาตัวเราแล้ว ยังนิ่งนอนใจอยู่เฉยทำไมเล่า ทุกท่านครับ ปัญหาทุกอย่างเกิดขึ้นก็เพราะใจ ใจดวงเดียวเท่านั้นแหละ ที่เกิดขึ้นมา มีหลายอย่างหลายปัญหา สงครามได้เกิดขึ้น ก็เพราะใจ ทุกชาติต่างสะสมอาวุธต่างๆเพื่อให้สร้างความแข็งแกร่งมั่นคงให้กับชาติของตนเอง สร้างความเป็นใหญ่เป็นประเทศมหาอำนาจให้กับตัวของตนเอง โอกาสเหล่านั้นก็ขึ้นเพราะใจ ดังโอวาท ของพระเดชพระคุณ พระเทพยานมหามุนี หลวงพ่อธรรมชโย เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ผู้ที่ได้รับรางวัลเหรียญเกียรติยศมหาตมะคานธีเพื่อสันติภาพ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ดังใจความที่ว่า รากเหง้าของปัญหาอยู่ที่ใจ เหตุเกิดที่ไหนจงไปแก้ที่นั่น เหตุเกิดที่ใจก็ไปแก้ที่ใจ แก้ด้วยวิธีที่ง่ายที่สุด ตรงที่สุด ถูกวิธีที่สุด ก็คือการทำสมาธิ การทำสมาธิเกิดขึ้นได้ สันติภาพภายนอกเกิดจากสันติสุขภายใน ทุกท่านครับ เมื่อเรารู้แล้วว่า เชื้อโรคร้ายอยู่ตรงไหน ใหญ่เล่าเราไม่เข้าไปตรงนั้น เชื้อโรคร้ายอยู่ที่มือ ใหญ่เล่าไม่ไปจำกัดที่มือ เชื้อโรคร้ายอยู่ที่ใจ เราก็ไปตรงที่ใจ จี้ตรงให้ถูกจุด แล้วจะถูกที่จุดหมาย เป้าหมายอยู่ที่ใจ เราก็ไปแก้ที่ใจนะครับ ดังนั้นแล้ว เรารู้แล้วว่าสิ่งที่จะแก้ที่ใจได้ก็คือการทำสมาธิ ใหญ่เล่าเราต้องทำสมาธิ ให้เราลองยองม้อน มองย้อนย้อนกลับไปว่า ขนาดพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นศาสดาเอกของโลก เป็นพระโอรส เป็นบุตรของพระมหาพระมหากษัตริย์ พระองค์ยังสละราชบัลลังก์ ก่อนจะเสด็จออกผนวดนั้นพระยามาร ได้มาทูลอ้อนวอนว่าขอเถอะท่านอีกเจ็ดวัน ท่านจะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิของโลก อีกเจ็ดวันเป็นพระเจ้าจักรพรรดิใหญ่พระองค์ถึงสละได้ ไปหาความสุขตรัสรู้เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณณริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลา เข้าพบความสุขที่ศูนย์กลางกาย ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่เหนือสะดือสองนิ้วมือ ทุกเชื้อชาติศาสนาเผ่าพันธุ์อยู่ตรงนี้ศูนย์รวมใจอยู่ตรงนี้แล้ว ดังตัวอย่างคุณโฮเวิร์ดแมคคารีนักแต่งเพลงชื่อดัง เอาใจไว้ตรงนี้เขาพบความสุขที่แท้จริง เป็นนักแต่งเพลงที่มีชื่อแต่งเพลงกับราชาเพลงป๊อป คงรู้จัก ไมเคิลแจ็คสัน ชาวเผ่าโซโลมอนเผ่ามนุษย์กินคน คนทั้งโลกไม่ เชื่อว่า เผ่ากินคนนี้จะเปลี่ยนตัวเอง หาความสุขได้ด้วยตัวเอง เป็นสิ่งที่น่าแปลก แปลกนี้แปลกจริงหนอ แปลกแล้วแต่ทำไมต้องเป็นเรื่องจริงเล่า ดังนั้นนะครับ พวกเรา ผู้เป็นพุทธบริษัท พุทธบริษัทสี่ต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว พุทธบริษัทสี่รวมใจวิธีการกาย รวมใจกันแล้ว สันติภาพก็บังเกิด ความสุขที่แท้จริงก็บังเกิดขึ้น ขอเป็นกำลังใจให้ผองเรา ความสุขจะบังเกิดขึ้น ขอแค่พวกเราเท่านั้นเอาใจกลับไปสู่ที่ตั้งดั้งเดิม เหมือนพุทธศาสนสุภาษิตที่ว่า นัตถิสันติปรังสุขัง สุขอื่นนอกจากใจหยุดใจนิ่งไม่มี ขอบคุณครับ
โอ้โห ครบทั้ง ยี่สิบห้า คนแล้วนะคะคุณผู้ชม สำหรับการประกวดผู้สุนทรพจน์ภาษาไทย ไม่รู้ว่าน้องๆคนไหนจะผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศบ้างนะคะ จะเป็นคนเดียวกันกับท่านผู้ชมเชียร์หรือเปล่านั้น ต้องติดตามกันต่อไปนะคะในครั้งหน้า เพราะว่าวันนี้เวลาของรายการ Reality ดาวแห่งความดี V-star ซีซั่นที่สี่ กับตอนเวทีเยาวชนก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
การจัดโครงการนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์แล้วก็ได้ผลเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากว่าในการประกวดสุนทรพจน์เนี่ย คุณธรรมคุณสมบัติสำคัญอย่างหนึ่งในการประกวดการพูดคือมันจะหล่อหลอมความคิดเขาคราวนี้ถ้าเราสามารถจะทำให้เขารู้สึกว่าเขามีความคิดเกี่ยวกับอยากจะพูดเรื่องเกี่ยวกับการเป็นพลังเยาวชนเพื่อจะเปลี่ยนแปลงโลกมันก็แต่ว่าทำให้เราได้สื่อถึงความคิดว่าขณะที่เขาจะพูดออกมาเนี่ยเขาจะต้องพยายามคิดในสิ่งที่จะต้องเปลี่ยนแปลงโลกและคิดถึงเป็นความดีของเยาวชนขึ้นมาเพราะฉะนั้นถ้าเราได้มีการสนับสนุนโครงการนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็มีการแผ่ขยายในการที่ส่งเสริมให้ น้องๆเหล่านี้ได้พยายามแสดงออกในเรื่องเกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็โดยผ่านสื่อคือการพูดออกมาปรากฏสมมติผมเชื่อว่าในอนาคตข้างหน้าจะทำให้เยาวชนเราได้มีการหล่อหลอมการคิดแล้วก็ทำให้การคิดไปในทางที่บวกไปในทางที่ถูกต้องและไปในทางที่ดีงามและนั่นคือพลังที่สามารถจะเปลี่ยนแปลงโลกเราได้ดังสมญาที่บอกว่า We Star Change the World ครับ